ทุกท่านนะฮะตอนนี้ลุงพลเดินทางกลับมาแล้วนะฮะ
จ้ะ
หลังจากที่
กราบขอบพระคุณ
หายไปแป๊บหนึ่งนะฮะ
ขอบพระคุณ
เห็น FC รายงานว่าลุงไปรายงานตัวนะฮะไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ ทีนี้เราก็อยู่กับพี่อ๋อนะฮะนี่นะรอดูนะครับ
ไปหลังเข้าบ้าน
เอ๊ลุงจะเข้าบ้านหรือเปล่าไปเปิดรั้วไหม
เปิดบ้าน มือไปไหน
โอ้โอ้ ลื่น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  นะฮะลื่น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  เปิดรั้วให้ลุงนะ ไปเลยครับ เมื่อกี้เลื่อนนะฮะเกือบปีนนะฮะ <laughs> มันเป็นมืดๆนะฮะ เมื่อกี้ รถกำลังวิ่งมาพอดีนะครับ น่านป้ามาแล้วนะฮะ รถก็เยอะนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับถนนก็จะลื่นๆนะครับ
ถ้าใครจ้างน้องอยู่นี่
นี่นะฮะ ก็ลุงก็กลับมาแล้วนะครับ
หาผ้าเช็ดไป
นี่นะครับลุงเข้าบ้านแล้วนะฮะ ลุงครับ สายนี้ครับ มันติด สายครับลุง ไปเลยครับ ไปเลยครับ สาย ไฟของลุงนะมันตกลงมานะครับ ต้องได้เกี่ยวไว้ก่อนนะครับให้ลุงแก้อีกทีนะครับ มันความสูงมันไม่พอนะครับ ไอ้ตรงสายไฟที่ต่อไปหน้าบ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวปิดรั้วให้ลุงนะครับ ก็ลุงก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จอดรถข้างในเลยนะครับ มันเตื่อยนะครับสายใหญ่แล้วก็มันหนักความสูงมันต้องได้ใช้ สูงเพิ่มขึ้นนะฮะอาจจะต้องได้ตั้งเสานะครับเพราะว่าสายไฟมันย้อยนะครับ อาจจะต้องได้ตั้งเสาให้มันสูงขึ้นแล้วก็ให้มันพ้น หลังคานะครับ สายมันเตื่อยครับลุง หรือไม่งั้นก็ต้องเดินไปกับโครงหลังคาเลยครับ มัด กับหลังคาโรงรถนะฮะ ถ้ามัดใส่โครงเหล็กก็จะพ้นเลยนะครับ ก็ลุงก็เข้าบ้านกับป้าแล้วนะครับก็บรรยากาศก็แบบนี้นะฮะหน้าบ้านนะครับ มีเหมือนมี FC มานะฮะนู่นนะฮะสองสาวนะฮะ
สวัสดีครับ
นะฮะ
ก็เลยยาวยาวไปเลย
นะฮะ
นะครับผมลงมาถึงบ้านแล้ว
ทำไมกัปตันชอบเอาคลิปสั้นๆนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ
เน้นจำนวน
เน้น
คนหลายใจ
<laughs> ฮะ นี่นะฮะก็ไม่รู้ว่า FC จากไหนมานะฮะ9นะฮะ
กดให้แล้วค่ะน้องรัชจะซื้อหมดโอ้ได้ค่ะคุณหนูเล็ก
มาด้วยกัน4ท่านนะฮะ
RAP 9892นะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์
ครับผมถ่ายไว้ครับถ่ายหมดเลยนะฮะไม่รู้ใครนะฮะ
ให้หมายเลขบัญชีของป้าคำใสไปนะคะ
ก็น่าจะเป็น FC นะมาถ่าย
ต้องหันมายิ้มกับผม
นะฮะจริงเหรอฮะกัปตัน
พูดเล่น
กดให้แล้วค่ะน้องราชินี
โอ้เดี๋ยวแม่บ้านเป็นห่วงนะ
ค่ะจ้า
ไม่ผมถามว่ากูกดไลค์ทำไมหันมายิ้มกับผม
เป็นเงินกี่บาทเนาะเนี่ย
นี่นะฮะ ก็ลุงก็กลับเข้ามาบ้านแล้วนะครับ
อุดหนุนป้าคำใสวันนี้ป้า
ก็ไปกับป้า
240
มาจากทางนี้นะฮะทางกกตูมนะครับ ก็ไปแป๊บเดียวนะฮะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณ 10 กว่านาทีนะเนาะประมาณ 15 นาทีนะฮะ
ขายแล้วค่ะคุณ FG ขายหมดแล้วค่ะ
ประมาณ 15 นาทีนะลุงป้าก็กลับเข้ามาบ้านนะฮะ
ค่ะไม่
สั่งใหม่ได้สั่งใหม่ได้
ขายลำไยเดี๋ยวทักไปนะคะจ้าคุณหนูเล็ก
เอาสาวหมอลำมาแต่ใส่ครับ
เดี๋ยวให้
มาตามหาพัดมาม่าเสียค่ะ
เอาพัดมาม่า ผัดมาม่าหายนะฮะ
ป้าบอกว่าฝากมาให้แล้วนะคะ
โอ้
ใช่ครับ
<laughs>
อ้าว
นี่นะครับ
ลื่นเด้อลื่นเด้อ
ระวังลื่นนะครับ
แสดงว่า
หัวจุกที่ตมตรงนั้นเลย
จักไผเป็นไผเด้อบัดนี้
เราจะส่งไปให้
ปะซ้อฟังผิดบอก
โอ้ปลาซอบอกว่าฝากมาบ่ครับ
ส่งมาพรุ่งนี้
โอ้คือมีตะเกียบ
โอ้ไม่ใช่ข้าว
ผัดมาม่า
ค่ะ
แสดงว่าชอบกินมาม่าใช่ไหมครับ
ไม่ชอบค่ะเฮียตีชอบ
ชอบตีโอ้นะครับ
ชอบกินมาม่า
ชอบกินมาม่านะครับเฮียตี
ไลให้แล้วขอบคุณค่ะสดๆจากต้นเลย
นะฮะ เฮียตีชอบกินมาม่านะฮะ
ยังเต็มต้นอยู่
ยังเหลือเยอะเหรอป้า
มองไปวันนี้โอ้โห
นี่นะครับหมักลำไย
นั่นแหละฟันตรงนี้นั่นแหละดีแล้วต่อไปมันจะได้แตก
ต้นที่อยู่หน้าบ้านนะบอป้า
มีค่าจัดส่งไหมเนาะเนี่ย
มันคือดกเนาะดกขนาดเลยนะหมักลำไยนะฮะ
ได้แต่งสาวมันใหม่
กดไลค์ให้แล้วจ้า
ลำไยดกมากนะฮะก็อุดหนุนสนับสนุนป้าคำใสได้นะฮะ
เขามีคนเหมาแล้วเดี๋ยวถามว่าเมื่อไหร่ส่งไปให้ได้ไง
นี่ก็บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ฝนตก2รอบแล้วนะฮะตกตกตกหยุดหยุดนะครับตกตั้งแต่เมื่อเช้ารอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมขึ้นมานะแล้วก็ตกตอนสายอีกรอบหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ก็ตกอีกรอบหนึ่งนะ
ได้พอดีเลย
หายไป
ฮะไฟดับเลยฮะ
พอดีเลย
เอาแล้วนะฮะงานเข้านะฮะ
ทำไมพัดลมยังหมุนอยู่ครับเอามาแล้ว
มาแล้วนะฮะโอ้
โอ้ยกำลังมัน
นี่นะครับ บรรยากาศนะ
มีเวทใหม่นี่ มันติ้วๆเลย
ข้อมูลไม่เชื่อ กลับมาค่ะกลับมา
นี่พี่อ๋อ
อะไรนิดหน่อย
ใช่ไหมคันนี้นี่
นี่ไง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ค่ะทำให้คิดอย่างเดียวก็พอแล้ว
ใช่
อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ ตอนนี้เริ่มระแวงรถตู้นะ <laughs> มาบ่อยเกินนะ เออครับผม
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ขึ้น
อันนี้ของเขาไม่อร่อย
เครื่องนั้นเบ็ดมันน้อยละ
โอ้โหให้ยูทูบทานตกลง
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ดันต่อนะพี่
เปลี่ยนลิงก์ใหม่ขึ้นให้เลยใช่ไหมฮะ
นี้เครื่องนี้เบ็ดมันจะหมด
โอเค
อันนั้นถ้าไม่ใช้ก็เอาออกมาเลย
นี่นะครับ วันนี้กัปตันดันให้เต็มที่เลยนะ ปล่อยให้พี่รัชนีคุยกับ FC ให้นะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับแม่
ขอหน่อย
มัน
ขอหมายเลขบัญชีหน่อยเขาจะโอนเงินให้
1 2
ไปแม่ครับ
มีไหม
ป้าคำใสเล่นใหญ่นะขาใหญ่มาก ขาตั้งกล้องนะฮะ
โอ้แม่งไงรถของเราได้ชัดหนึ่งนะ
นี่ของเราอยู่ในหลังของที่สั่งมาเลย มีไหม
เป็นเครื่องใหม่เลยดีไหม
นี่ครับกัปตัน
เรื่องใหม่นะ
กัปตันดันช่องนะฮะ
มันยังเหลือเยอะอยู่
ก็ให้พี่รัฐได้คุยกับ FC เพราะว่ายังกู้ช่องกลับมาไม่ได้นะครับ ต้องได้อาศัย
ได้อีก2 ชั่วโมง
เปิดช่องใหม่รอนะครับ
คันหัวว่าคือคัน
ครับช่องใหม่ครับ ช่อง
พี่จะเอาเครื่องนี้ไป
ยังไม่ได้นะครับ
ยังไม่เปิดรายได้นี่ไง
ไม่
ยังไม่สามารถที่เอากลับช่องกลับมาได้ก็เลย
เบ็ดมันจะหมด
เป็นเรื่องยากมากนะครับ
ได้อยู่
ก็เป็นกำลังใจให้กันนะก็ช่วยๆกันนะครับ
กรไทย
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องนุกกี้คาวาอินะครับ แล้วก็ช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ อย่าลืมสั่งซื้อสินค้านะครับ ชามาดิพีชลูทินแซดรีอานะครับ ผ่านช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะลุงพลป้าแตนเข้าบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ